สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพลายตะวันพี่น้ำค้างนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูนะคะ เด็กหญิงน้ำค้างนะคะ ขนาดเจ็บขานะคะ แม่แม่ขา ขาแข็งนะคะ เจ็บขาขาแข็งนะคะ ยังเล่นขนาดนี้นะคะ เราเอามาผูกนะคะ ยาวๆไว้ให้น้องเดินนะคะ ให้กับคลายเส้นให้มันหายตึงนะคะ ขนาดเจ็บขานะคะ แม่แม่ดูนะคะ <laughs> ถ้าไม่เจ็บจะขนาดไหนนะคะ โอ้ย ขนาดเจ็บขานะคะ ยังเล่นได้ขนาดนี้นะคะ โอ้ยเนาะ เบิ่งคนเจ็บขาแม่แม่ เบิ่งคนเจ็บขาเด้อ เบิ่งช้างน้อยเจ็บขา ขนาดเจ็บขาได้ <laughs> ถ้าไม่เจ็บนะคะ จะขนาดไหนนะคะ แม่แม่ดูนะคะ <laughs> เล่นอย่างเมามัน ตามประสาเด็กหญิงน้ำค้างนะคะ กอไผ่ กิ่งไม้ก็หักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอ้ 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 ขอนไผ่แม่แม่จ๋า ขอนไผ่เอ้ยเอ้ย มันจะแทงปากแขวหักได้นั่น <laughs> โอ้ย เอ็นดูลูกสาวแม่แม่ ถ้าขาไม่เจ็บนะคะ จะขนาดไหนนะคะ แค่ขาเจ็บแบบนี้ก็เล่นแรงขนาดนี้แล้วนะคะ โอ้โห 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 น้ำค้าง ฮะ เอาออก เออ เอาออก
กดแทง กดแทงอยู่
เดี๋ยวโดนฟันผุ เดี๋ยวโดนฟันหัก เอาออก เอาออก เอาไว้เผาขยะเลยพ่อ อื้อหือ เห็นไหมคะ ขนาดขาเจ็บนะเนี่ย <laughs> ยังขนาดนี้นะคะ ถ้าไม่เจ็บจะขนาดไหนนะคะ แม่แม่ขาดูนะคะ ดู อ้าย หัก หัก
เออ ขา ถอยเลย
แม่แม่จ๋า หักแน่นอน ผูกไปด้วยต้นนี้ โอ้ย ลูกข่อย ลูกข่อย ขนาดขาเจ็บนะคะ ยังเล่นขนาดนี้เลย ถ้าไม่เจ็บจะขนาดไหน บีบีบีไปไหนแล้วบีไปไหนแล้ว บีเก็บขาอยู่ <laughs> ไปเร็วไม่ได้ พ่อควานอยู่ตรงนู้นนะคะแม่แม่ขานู่นนะคะ ดูลูกสาวเราจะหาพ่อควานเจอหรือเปล่า ขนาดเจ็บขานะเนี่ย บีเอ้ยลำไผ่เด้อเฟี้ยงหัวเจ้าเด้อ <laughs> ถ้าเกิดลำไผ่เฟี้ยงหัวพ่อควานจะทำยังไงกันแม่แม่จ๋า
คนเจ็บขาเลย
นี่กอนี้เผาเลยก็ได้พี่บีเนี่ย เป็นกอที่เอาออกจากข้างโรงช้างนะคะ เราทำโรงช้างนะคะ เราก็เลยขุดออกนะคะกอไผ่กอนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชนไผ่อีกแล้ว
ตายไหมเนี่ย มันจะตายไหมต้นไผ่
ไม่ตายหรอกแต่ก็ถางออกอยู่ดีเพราะว่ามันอะไรนะ มันลำเล็กๆทำให้กอใหญ่ต้องถางออกเรื่อยๆ โอ้ย
กินตานะ
กอไผ่ไม่ใหญ่สีเด้อกอไผ่ไม่ใหญ่สีเด้อนั่น ไม่ใหญ่สีหายให้บ่ล่ะ <laughs> ดูลูกสาวแม่แม่ขนาดเจ็บขาขนาดนี้นะคะถ้าไม่เจ็บขาแม่แม่คิดดูเลยนะคะว่าจะเล่นแรงขนาดไหนนะคะน้องชอบมากในการเล่นนะคะ เล่นแบบรุนแรงด้วยนะคะไม่เล่นเบาๆเหมือนชาวบ้านเขานะคะ อ่ะขอกินแป๊บนะคะ นั่นเลือดเลยแทงกอไผ่หน้างวง <laughs> หน้างวงเลือดเลยนะคะแม่แม่จ๋าได้แผลเลยนะคะ พ่อบีหักอีกแน่พ่อบีหักอีกแน่หักอีกแน่น้ำค้าง <laughs> เรียบร้อย <laughs> มาแล้วสองก้านแม่แม่ ห้ามก็ไม่ฟัง
โอ้ย
ต้นสำสาละพ่อละตายแล้วยัง
ยังอยู่เหลือสองใบอยู่
อ๋อ
กินอ้อยกินอ้อยก่อน
อ๋อไปกินอ้อยไปไป ต้นนี้หักไปแล้วสองก้านแม่แม่สองกิ่งนะ โน่นนะคะเขาอ้อนพ่อควานนะคะอ้อนพ่อควานเขา แม่แม่จ๋าอ้อนพ่อควาน <laughs> ไหนเจ๊งมัน ไหนเสียงอ่อนๆยังไง มาเล่นที่เดิมไปแล้วมันร้อน
บอจะกินอ้อยไม่มีอ้อย
นี่ไงอ้อยลำนี้นี่ไงหักไปให้ลูกสิ
ป้าป้าป้า
ต้นทำสาพ่อบี
โอ้ยซอย มานี่นี่
ต้นจามจุลีพ่อควานปลูกใหม่นะ
มาเร็ว มานี่มา
ต้นเล็กๆอยู่เลย
นี่ นี่นี่นี่มา
นี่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 
มาเลย
อ่ะอ้อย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 
ตักกินเอาเอง
เรียบร้อยได้มาหนึ่งลำ
หัวเลือดแล้วนั่น
แม่แม่จ๋าได้แผลแล้วนะคะทั้งหน้างวงทั้งหัวนะคะสงสัยขูดกิ่งไผ่นะคะ ได้แผลเลยเลือดซึมออกมาแล้ว เล่นโซนจนได้เรื่องเนี่ยฮะ ทั้งหน้างวงแล้วก็ บนหัวนะคะ ได้เลือดเลย
กลัวเอาจะไปเล่นกองขยะกองนี้พักเล่นก่อน
วันนี้น้องก็เลิกเล่นแล้วนะคะหาหญ้าทานแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ผูกตรงนี้แหละพ่อบีให้หนูกินตรงนี้แหละ แต่พ่อบีต้องเฝ้านะไม่งั้นต้นไม้ <laughs> ต้นไม้หลักผูกหลุดไปเดี๋ยวจะไปหาพี่พงษ์พัฒน์
ผมพาเอาไปเข้าป่าแล้วอะ
ฮะ
เอาไปแล้ว
ไปแล้วบ่หายแล้วบ่ เอาพี่พงษ์พัฒน์ไม่อยู่แล้วนะคะ
เอาพงพาไปปลูก
เขาไปหรือเปล่าข้างในหรือเปล่า หาอาหารกินแล้วนะคะแม่แม่ขาหาหญ้ากินแล้วเลิกเล่นแล้วนะคะหนูเลิกเล่นแล้ว
ลูกแม่ไปเอายาสูบมาอย่าให้มันกินต้น
เราผูกยาวๆนะคะให้น้องได้เดินนะคะ น้ำค้างป้าพี่บี <laughs> ต้นทับสาเจ้า <laughs> ต้นทับสาพ่อควานยิ่งจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่อยู่นะคะต้นจามจุลีนะคะที่ภาคอีสานเขาเรียกต้นชำช้านะคะ <laughs> จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่น้ำลูกสาวเขาก็จะไปดึงนะคะ นี่ไหนลูกหญ้าเยอะแยะหนูเดินไปทำไมล่ะ สภาพนะคะต้นไม้ต้นนี้นะคะไว้ผูกด้วยนะคะผูกน้อง <laughs> หักไปสองกิ่งแล้ว ด้วยฝีมือน้องน้ำค้างนะคะ เดี๋ยวถ้าแดดแรงๆนะคะก็จะเอาน้องเข้าไปอยู่ในร่มนะคะแต่ตอนนี้แดดยังไม่แรงนะคะผูกให้น้องกินหญ้าไปก่อนนะคะแล้วก็ให้เดินนะคะ ออกกำลังกายไปก่อนนะคะ โอ้หันตูด หันตูดให้แต่แม่แม่ดูอยู่ คนสวย คนสวยคะ อร่อยไหมคะ บอกหนูเล่นเหนื่อยแล้วแม่แอนให้หนูกินหญ้าก่อนนะ เดี๋ยวหนูมาเล่นใหม่ ไปอีกแล้วแม่แม่ไปหน้าเรื่อยๆ <laughs> ไม่มีถอยหลังนะคะเดินหน้าเรื่อยๆ แอนก็ขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพายตะวันพี่น้ำค้างด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ